อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้อยู่กับโซฟีอีกแล้ว มากันที่ อี พี สาม นะคะ วันนี้เราจะพาไปที่ Goru Hut ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ ที่เรากำลังไปยัง Goru Hut Goru Hut ก็คือตลาดที่ขายวัวนั่นเองค่ะ ก็รถไม่สามารถเข้ามาด้านในได้นะคะ เพราะด้วยความที่การจราจรค่อนข้างจะแออัด เราเลยต้องเดินมากัน รถจอดอยู่ที่หน้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามาค่ะ ตลาดตัวนี้เป็นตลาดที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็จะมีวัวนะคะที่เจ้าของเอามาผูกไว้แบบนี้ แล้วเราก็เดินเข้าไปดูถ้าเราชอบ เราสนใจก็เดินเข้าไปจับเดินไปดูได้เลย จะบอกว่าพวกเราใช้เวลาในการเลือกวัวค่อนข้างที่จะนานมากเลยค่ะ ตอนนี้ออกจากบ้านมาก็ประมาณบ่ายสองโมง ตอนนี้ฟ้าเริ่มจะมืดลงนิดนึงแล้วค่ะหลังจากเดินกันไปพักหนึ่งยังไม่ถูกใจนะคะ คือเดินไม่ไหวแล้วก็เลยต้องนั่งรถสามล้อเพื่อที่จะกลับมาหน้าปากทางค่ะ ซ้อนสามไปเลย
Two hours later.
หลังจากผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็มาอีกตลาดหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้ามาดูกันค่ะก็จะมีวัวหลากหลายไซส์นะคะ หลากหลายราคา แล้วก็นั่นจะเป็นนักข่าวที่เหมือนกับว่ากำลังมารายงานข่าวการซื้อวัวในวันนี้ค่ะ และสามีดิฉันอยากออกกล้องก็คือเข้าไปแล้วจ้ะ เข้าไปในมุมกล้องแล้วค่ะ การซื้อวัวนี่ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าต้องมีวาทศิลป์มากๆ ก็คือต้องมีวาทศิลป์ในการพูดที่จะโน้มน้าวการต่อราคา เพราะว่าด้วยความที่เป็นช่วงที่จะใกล้ถึงวันแล้วอะค่ะ จะทำให้ตัวของวัวแพงขึ้นได้
Two hours later.
หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นหาวัวแล้วยังไม่ได้นะคะ เลยพากันมาหาข้าวทานกันก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นร้านที่เป็นระหว่างทางที่จะไปตลาดที่สามนะคะอันนี้จะเป็นครัวค่ะ ครัวของเขาก็จะทำหน้าตากันแบบนี้เลย จะเป็นครัวดินที่วางกับพื้นค่ะ ในหม้อนั้นจะเป็นข้าวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำซุปค่ะที่อยู่ข้างใน สามีดิฉันจะขายเองแล้วเรียบร้อย แกงก็คือเขาจะทำสดๆใหม่ๆให้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆแป้งโรตีอะค่ะ แต่ว่ารสชาติจะเฝื่อนๆหน่อย ตัวนี้จะเป็นตัวของแกงเนื้อวัวนะคะ ใส่กระเทียมอร่อยมาก คือจะบอกว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าเราหิวมากหรือว่ายังไงแต่กับข้าววันนี้คือ the best ที่สุดตั้งแต่กินมาที่บังกลาเทศ เมนูที่เราสั่งนะคะ ก็จะมีทั้งตัวของแกงเนื้อนะคะ แกงเป็ด แล้วก็แกงไก่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดที่สามนะคะ คือตลาดที่ใหญ่ที่สุด คือเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆอะค่ะ พื้นที่เป็นร้อยๆไร่เลยมั้งคะ ดูขนาดนี้คือหลายไร่มาก ใช้เวลาเดินค่อนข้างพอสมควรเลยกว่าจะเข้าไปถึงตัวที่จะมีจุดที่ขายวัวค่ะ แล้วก็เขาก็จะปักไฟไว้อย่างนี้เลยค่ะ ก็คือสามารถเดินเข้าไปดูได้เลย ทีมงานของเราก็สำรวจแล้วก็เดินค่ะ ด้วยความเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มอะค่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลือกซื้อวัว เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะเราเลือกเป็นวัวสีดำตัวนี้นะคะของคุณลุง แล้วก็อันนี้เป็นช่วงที่เรากำลังชำระเงินนะคะ ก็คือต้องถ่ายวิดีโอไว้ เพราะว่ากันไว้ก่อนเผื่อกรณีเขาบอกว่าเธอยังไม่ได้ให้เงินฉันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ยืนนับเงินกันตรงนั้นเลย
Seven hours later.
วัวอีกสองตัวสุดท้ายนะคะ ก็ได้จากพี่คุณลุงคนนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลสองตัว สามีบอกให้ลูกไปตีก้นวัวเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ แล้วก็กอดไปหนึ่งกลุ่ม เสร็จแล้วก็ถึงเวลาการจ่ายเงินค่ะ นี่ก็คือวัวสามตัวของบ้านเรานะคะ มีสองตัวเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีดำหนึ่งตัวค่ะ จากนั้นเมื่อทำการซื้อวัวเสร็จนะคะ เราก็ต้องพาน้องวัวทุกตัวไปยังเคาน์เตอร์ใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นเต็นท์สีเหลืองๆนะคะ อยู่ตรงกลาง ก็คือเราจะต้องไปชำระเงินเหมือนค่าเปอร์เซ็นต์ของตลาดค่ะ เขาก็จะถามเราว่าวัวเราซื้อมาราคาเท่าไหร่ แล้วก็จ่ายเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวของตัวตลาดค่ะ แล้วก็จะได้เป็นใบเอกสารมา พอเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องวัวนะคะ ขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ ระหว่างทางน้องก็มีดื้อบ้างอะไรบ้างตามภาษาวัวนะคะ กว่าจะพาขึ้นรถได้นี่ใช้เวลานานมากๆเลย ถ้าไม่สปีดคลิปนี่ก็คืออย่างน้อยๆก็ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จากที่เราออกจากบ้านประมาณช่วง อ่า สามโมงเย็น ตอนนี้ถึงบ้านก็คือประมาณตีสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แค่ซื้อวัวสามตัวนะคะ ยังใช้เวลานานขนาดนี้ แล้วก็จะเอาน้องมาผูกไว้ที่บ้านก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงช่วงกุรุบาทในวันพรุ่งนี้ค่ะ เช้าวันอันสดใสวันกุรุบาทมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังบ้านของเราค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าถนนคือโล่งมากๆ เพราะว่าคนส่วนมากออกกลับต่างจังหวัดกันไปหมดแล้ว แล้วก็แทบจะไม่มีใครขับรถอยู่บนถนนเลย เพราะว่าส่วนมากก็คือจะทำการทำกุรุบาทกันที่บ้านแล้วค่ะ อันนี้เรามาสายนิดหน่อย แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีคนนะคะละหมาดกันแบบนี้ด้วย คนก็จะออกมาแค่กลุ่มผู้ชายนะคะ ที่เพื่อออกมาละหมาด แล้วก็มาทำการกุรุบาทค่ะ ส่วนผู้หญิงก็จะรออยู่ข้างในบ้านค่ะ จะทำกับเตรียมตัวทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ดูแลแขกที่เข้ามาวันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ ร้านรวงต่างๆ ก็คือปิดให้บริการนะคะ แม้กระทั่งเป็นร้านสะดวกซื้อ ก็คือจะไม่มีอะไรเปิดอยู่เลยค่ะ ระหว่างทางจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าคนก็จะเริ่มเอาวัวออกมาทำนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเริ่มแล่กันแล้วชำแหละแล้วค่ะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการกุรุบาทนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันทีละตัว แต่ว่าเราจะขอข้ามขั้นตอนในการทำไป เพราะว่าเผื่อบางท่านค่อนข้างจะ กลัวในขั้นตอนนี้ แม้กระทั่งตัวเราเองเราก็ไม่ได้มองเท่าไหร่ ระหว่างรอนะคะ ที่ให้เขาทำการชำแหละคร่าวๆเนี่ย เราก็มาขี่มอเตอร์ไซค์แว้นเล่นกันค่ะ ในระหว่างทางนะคะ ก็ถ้าตามทางก็จะมีคนที่เขาชำแหละวัวกันชำแหละแพะกันนะคะ ตามรายทางแบบนี้เลย จะบอกว่ากลิ่นคือตีจมูกมาก จะเป็นกลิ่นของกลิ่นคุ้งกลิ่นคุ้งเลือดอะค่ะ กลิ่นคาวเลือดกลิ่นคาววัว ก็คือเขาจะชำแหละกลางถนนกันแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็จะเอาตัวส่วนเนื้อค่ะ เข้าไปในบ้าน หนังก็คือจะเอาวางไว้ข้างหน้าจะมีคนมารับซื้ออีกหนึ่งทีค่ะ ส่วนตัวหัวถ้าใครไม่ใช้ก็สามารถขายได้เช่นกัน ตอนนี้วัวของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามตัวเราก็จะเอาวัวค่ะ เข้ามาทำการหั่นต่อในพื้นที่ข้างในบ้านตรงนี้ สีภาพอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นกองของเนื้อที่เรา ได้มาจากการกุรุบาทนะคะ เราจะมาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ และนี่ก็คือโซฟีเองค่ะ หญิงไทยของเราแข็งแกร่งอย่าบอกใคร ใช้ทำอะไรทำได้หมดค่ะ หนูหั่นเนื้อก็ได้ค่ะ อันนี้พ่อสามีค่ะ กำลังหั่นตับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการหั่นตับ จะบอกว่าพี่ๆแต่ละคนคือแข็งแรงมาก เพราะว่า ต้องสับกระดูกที่มีความแข็งมากๆอะค่ะ และนี่ก็เป็นทีมงานของเราเอง จากนั้นพอเราได้ตัวเนื้อนะคะ ส่วนด้านล่างเราก็จะแบ่งเป็น เป็นจำนวนตามจำนวนของญาติ แล้วก็ แบ่งส่วนของเรานะคะ ขึ้นมาด้านบน แล้วก็มาทำการทำเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้พ่อก็กำลังเมามันกับการหั่นกระดูก พ่อบอกว่าปกติหั่นกระดูกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าแกเป็นหมอส่วนของข้อและกระดูก แกก็จะหั่นปกติหั่นคน วันนี้มาหั่นเนื้อวัว แตนแตนแตนและและและจะบอกว่าคนไทยอย่างเราเห็นเนื้อเยอะแล้วจะทำยังไงได้ อันนี้เป็นส่วนเนื้อนะคะที่เราแบ่งมาจากกองใหญ่นะคะ เพื่อที่จะทำการทำอาหารแล้วก็แบ่งกันกับทุกคนให้ทานกันนะคะ แต่ว่าโซฟีเองเนี่ยแบ่งเนื้อสดออกมาส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นตัวเนื้อแดดเดียวค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้นบางๆไว้แล้วนะคะ ก็เริ่มจากการเอากระเทียมนะคะไปตำๆค่ะ เนื้อแดดเดียวเป็นสูตรแบบทางลัด <laughs> เมื่อกี้ตำแล้วไม่แหลกก็เลยใช้เครื่องปั่นเลย ใช้กระเทียมพริกไทยนะคะ รากผักชี น้ำมันหอยนี่คือไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้า คือจะบอกว่าน้ำมันหอยขวดนึงแพงมากๆ ราคาประมาณสามเท่าของที่เมืองไทยค่ะ ขั้นตอนนี้เห็นใช้มือไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะหมักหมักเข้าไปเลย
Hours later.
ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็เราเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ เสร็จสิ้นค่ะสำหรับบล็อกในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ